อ่ะโอเคโอมะลิกึกกึ๋ยมะลิกึกกึ๋ยมะลิกึกกึ๋ยเพียงอ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องกะเทยไม่เคยขาดทุนเนาะคุณพี่เนาะเอออ่ะอ่ะวันนี้เราก็อยู่กับเกมนี้เลยสาวถ้ำยืนหนึ่งในดวงใจนะ Treasures of Aztec นะจ๊ะนะจ๊ะอ่ะวันนี้จะหมานจะหมุนหรือเปล่าไปเริ่มกันเลยคุณเบ้เริ่มเลยมากับทุนห้าสิบบาทนะซื้อฟรีไปเลยค่ะ เออให้มันรู้เรื่องเลยรีบเหรอรีบเลยวันเนี้ยเดินเกมเร็ว มา มันละ วันนั้นฝนก็ตกแบบนี้แหละใช่ค่ะวันนี้ฝนตกค่ะทุกคนฝนตกกันบ้างไหมเอ่ยเอ้ามันยังไงล่ะเออวันนี้เปลี่ยนทรงผมใหม่ค่ะเป็นสาวถักเปียยั่วปะอ่ายั่วเพศไม่ไหวนะ โอ้โหเซ็กซี่เลย ไป ยังไง โอ้โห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 เออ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  อ่ะ ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย โอ้โหซื้อมาห้าสิบเลยห้าบาท เอ้ามันยังไงล่ะ ครึ่งครึ่งอ่ะอ่ะสิบเก้าบาทมาแล้ว วันนี้แบบทาสีลิปใหม่เปลี่ยนสีลิปมาเป็นสีม่วงอ่ะ อ่ะโอเคมาเริ่มสามสิบเอ็ดบาทละเอ้ย มาละกำลังมารอแป๊บ รอแป๊บ อ่ะ เอ้า เออไอไปต่อดิไปต่อเลยจ้า เหลืออีกหนึ่งครั้งสุดท้ายนะมาหรือเปล่า ขอเหอะ ขอเหอะ โอ้โห โอ้โห หนูลูก ซื้อฟรีไม้แรกไม่รอดนะจ๊ะขาดทุนนะ ขาดทุนไปประมาณสิบ สิบเท่าไหร่สิบเอ็ดบาทเอ้ยแปดบาทป่ะสิบเอ็ดบาท เออประมาณนี้ ประมาณสิบบาทประมาณนี้อ่ะ อ่ะเพิ่มเบ็ดห้าบาทแล้วก็ไปต่อเลยค่ะเนาะ เนาะ อ๋อหออ๋อหอ อ๋อหอ โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยเอาไปสิจะเอาไว้สองตัวจ้าเลิศนี่แน่ไว้อีกคิวมา อ้าวโอ้โห เคมาเฉยทั้งแถวอ้าวอ้าวแล้วมันยังไง ยังไงล่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โหแป๊บหนึ่งนะคะหน้าดิฉันบังเงินดิฉันมองไม่เห็น โอเคละ แป๊บหนึ่งอีเงินอีแก่อีแก่มึงเลื่อนมานี่อีแก่อีแก่ เอออีแก่นี่อ่ะโอเคโอเคอ่ะร้อยเก้าสิบเก้าบาทเป็นห้าบาทนะหนูมาเอาอะไรเอ่ยมาอะไรกันนะ โอเคไป auto สามสิบหมุนไปเลยคุณพี่ โอ้ วันนี้อยู่กันที่เดิมนะคะเมกาขีดเกม ดอทซีซีนะ หมานนะมันหมานปังปังจอยๆนะเล่นตามกลุ่มลักกี้อทามเหมือนเดิมค่ะวันนี้ โอ้โห ซื้อฟรีไม่เข้านะ ปรับ bet แบบอันตรายอันตรายเข้าเฉย ชอบความท้าทายไง แน่ๆ ไปเอ้า โถ อะโถเจมา อะโถเอ้ย เอามาอีก เอ้า เอามันยังไง เจมา อ่ะ ยังไงสิ บีบปากแม่ มันเลย เริ่มเลย เขียว โอ้ไม่ ไม่ได้เลย เอาไปอีก อีกสิจ้าพี่สิจ้าพี่อีกสิจ้าฮัลโหลฮัลโหล no เอาไง เอ้ย นี่แน่ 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 ไปต่ออีก พอละ พอละ พอไม่ไหวนะ โอ้ย เอาจริงแต่มาห้าสิบบาทได้สองร้อยเนี่ยก็เลิกเล่นได้แล้วนะ เออ เลิกเล่นดีไหม เลิกเล่นไหม พอแล้วว่า เอ้ย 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 ยังไง เลิกไม่เลิก หรือซื้อ ซื้อฟรีไหม หรือจะเลิกหรือจะซื้อ โอ้ย ขอกดอีกสักครั้ง ครั้งสุดท้ายพอ ครั้งสุดท้ายจริง ครั้งสุดท้ายเลย นะ นะพี่ อะ ไป อุ๊ย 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 อีดอก เข้าฟรีค่ะ เวอร์ เวอร์มาก โอ้ย แรงอยู่นะ ว่าไปนะ อ้าว มันยังไงล่ะจ๊ะ ฟรีเกม ฟรีเกม ไม่ฟรีเกลือนะ เริ่มมันแล้วนะ จ่ายให้หนูเหอะ เออ อีดอก อ้าว เคมาอีกแล้วจ้า ไปอีเขียวช่องสองไม่มานะ อีม่วงช่องแรกก็ไม่มานะ อ๋อ มีวายก็ไม่ได้ต่อกับเขาคุณพี่ วาสนา อ่ะ เอาได้อีกอยู่ ได้อีกไหม สิบ ไม่สิบ โอ้โห โอ้ ไม่มาเลย <laughs> สิบหกบาทค่ะ อีดอก อีดอกทอง สิบหกบาท สิบหกบาทแบบฮะ ฮะอะไรนะคะ เพิ่มเบ็ดไปเลยค่ะ สิบบาทโมโหแล้วนะ ไปกับเลย สามสิบ ออโต้หมุนไปเลย อ่ะ มา มาเอาสิบต่อเลย มึงมา มึงมา มาอีกไหม เออ มาสี่สิบหกบาทแล้ว อ่ะ อืม อืม อีเขียว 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 อีเขียวเล่นแรงเลยเมื่อกี้ เอามาอีก นี่แน่ อีม่วง สิบลง ไอ้ ไม่ลง เอา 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 มองไม่ทันเลยเมื่อกี้ โอ้โห ตื่นเต้นอยู่ เอา มันยังไงล่ะ มันยังไงล่ะ เออ นี่ น้องแดง น้องแคมอีก เอา เจไปเลยค่ะ เจไปเลย เอา อีม่วงว่าไง โห โอ้โห เมื่อกี้ น้องแดง น้องแดงให้แม่ ขอบคุณค่ะ อุ้ย น่าจะมีแบบว่า เอ่อ มือขึ้นมาด้วยเนาะ จะได้เห็นไหว้มือขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่า อ่า เอ้า เอ้า ฟรีอีก ฟรีเฉ วู้เลิศ เลิศจริงคนเนี้ยเออ สาวถ้ำสนใจ ให้มันชื่อว่าอะไรดี เอ็ดดี้เอ็ดดี้อีกแล้ว นี่แน่นี่เอามาอีกอ้าวชมพู ชมพูว่ายังไง ว่ายังไงต่อแล้วแต่ อุ้ยที่ฉันมีจุดบนหัวด้วยนะคะทุกคนเห็นไหมเห็นกันไหมเอ่ย อ่ะ อึ๊บอ้าวไอ้เขียว เอ้เอ้ เอ้ อ้าวยังไงต่อล่ะ อ่ะ เฮ้ยอ่ะเก้าร้อยเก้าร้อยแล้วนะเก้าร้อยแล้วนะ มาอีกไหม มาอีกนะไม่ปล่อยนะจ๊ะเหลืออีกสามครั้งนะ สองละมาอีกไหม อีกนิดนึง เฮ้ย สุดท้ายละ ขอหน่อย อ้าวไม่ปล่อยอีก โอเค พอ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 ก่อนพอก่อนพอแล้ว เข้าฟรีสองครั้งค่ะเข้าฟรีสองครั้งค่ะทุกคนค่ะ โอเค อ่ะอ่ะอ่ะยังไง ยังไงมันยังไง นะคุณพี่ นะคุณพี่ มาด้วยทุนห้าสิบบาทนะคะเราก็ปั่นปั้นกันมาจนนี้เลย ได้กำไรมาเก้าร้อยนะอ่ะเลือดตาแทบกระเด็นคุณพี่ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนกับสาวถ้ำทุนห้าสิบนะ มาปุ๊บก็ซื้อฟรีเลยซื้อฟรีไม่เข้าด้วยอ่ะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ฝากติดตามอ่ากระเทยไม่เคยขาดทุน V.2 ด้วยนะสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะคะติดตามกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบายจ้าอ๋ออืมฮะ